สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี อยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลธนบุรี 2 ครับข้างหน้าโรงพยาบาลธนบุรี 2 กำลังพาทุกท่านเดินทางไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคครับ เดี๋ยวเราจะใช้ถนนพุทธมณฑลสาย 2 ครับ วิ่งตรงไปจนถึงถนนเพชรเกษมครับ ข้างหน้าครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายใช้ถนนพุทธมณฑลสาย 2 ตรงไปถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายเข้าสู่โรงพยาบาล เกษมราษฎร์บางแคครับ เรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับเผื่อท่านใดมาแถวนี้บริเวณนี้ จะได้รู้เส้นทางครับถนนพุทธมณฑลสาย 2 เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนบรมราชชนนีกับถนนเพชรเกษมครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปครับ ตรงไปใช้เส้นนี้ตรงยาวตลอดเลยครับ ไปจนถึงถนนเพชรเกษม เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 2 ครับจากถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าตรงไปจนถึงถนนเพชรเกษมนะครับตรงอย่างเดียว แต่เส้นนี้มี ไฟสัญญาณการจราจรอยู่ครับไฟเขียวไฟแดงต้องขับ ด้วยความระมัดระวังครับรถก็ค่อนข้างเยอะครับเส้นนี้ มีทางเลี้ยวทางแยกเยอะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับสัญญาณไฟจราจร ข้างหน้าทางแยกอีกแยกหนึ่งครับไฟเขียวไปได้ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวขวาไปถนนพุทธมณฑลสาย 3 ตรงไปถนนเพชรเกษมครับเราขับตรงไป ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายใช้ถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4 ครับเลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกไปพุทธมณฑลสาย 1 เข้ากรุงเทพ แยกไฟฉายได้ครับ ที่เห็นข้างหน้าเป็นถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4 ครับ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวขวาไปถนนพุทธมณฑลสาย 3 ตรงไปถนนเพชรเกษมครับเราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นถนนเพชรเกษมครับ เราเบี่ยงซ้ายครับ ชิดซ้ายไปทางถนนกาญจนาภิเษกครับ ชิดขวาไปหนองแขมไปอ้อมน้อย ไปจังหวัดนครปฐมเบี่ยงขวาครับ ชิดขวาเราชิดซ้ายครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมถนน ไปเดอะมอลล์บางแคเลี้ยวซ้ายครับ ชิดซ้ายไปเข้ากรุงเทพ เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนเพชรเกษมหรือทางหลวงหมายเลข 4 ครับ มุ่งหน้าตรงไปเดอะมอลล์บางแคเข้ากรุงเทพไปวงเวียนใหญ่ใช้เส้นนี้เลยครับ ตรงยาวไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าข้างหน้าครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ